กำลังเดินทางไปวัดถ้ำผาแด่นนะคะ ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านไปทางเส้นทางสายสกลกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป เส้นที่จะเข้าสกลนครนะคะ นี่ขับตรงไปเรื่อยๆสักหน่อยเราก็จะเจอเส้นทางขึ้นวัดถ้ำผาแด่นกันแล้ว ขับตรงมาถึงแยกบ้าน อะไรนะคะ บ้านศรีวิชานะคะ มองไกลๆทางด้านนู้นจะเห็นไทยวัสดุนะคะ สังเกตเห็นเจอไฟแดงนะคะ เจอสามแยกไฟแดงก็เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ ติดไฟแดงอยู่ ถึงแล้ว ที่จอดรถวัดถ้ำผาแด่น ตอนนี้ก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ เคยมาเมื่อหลายปีก่อนเนาะ แต่ก่อนจะไม่ได้ จะไม่ต้องจอดรถนะคะ ก็สามารถเอารถขึ้นไปได้เลย แต่ว่าตอนนี้มีการจัดระเบียบจัดระบบมากขึ้น แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้น ก็เลยจะต้องมีจุดจอดรถนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรถรับส่งพาขึ้นไปบนถ้ำผาแด่นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปกินข้าวกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะ เดี๋ยวมาค่ะ ก่อนจะขึ้นไปที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ ก็จะมาอยู่ที่จุดคัดกรองนะคะ จะมีการคัดกรองด้วย จะมีค่าบริการคนละ 20 บาท ถ้าเวลาช่วงเวลาคนเยอะๆนะคะ ก็จะนั่งรอ รถกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ พอรถสองแถวมานะคะ ก็จะขึ้นกันแบบนี้นะคะ นี่อีกคันหนึ่งกำลังมาแล้ว ขึ้นสองแถวไปกันนะคะ จึงจึงจึง <laughs> นี่ ขึ้นสองแถวนะคะกำลังจะขึ้นไปที่วัดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถสองแถวนะคะ ที่กำลังพาขึ้นไปบนวัดถ้ำผาแด่นค่ะ อันนี้คือเส้นทางนะคะ มุมถ่ายคลิปดีมากเลยค่ะ อันนี้คืออยู่ ช่องระหว่างหลังคานะคะ ช่องระหว่างหลังคาของรถสองแถว นี้มาถึงวัดถ้ำผาแด่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือทางขึ้นค่ะ สวยมาก สร้างใหม่ด้วยนะคะนี่ อันนี้ตั้งแต่รอบก่อนที่มานะคะ ยังไม่มีแบบสิ่งก่อสร้างเยอะขนาดนี้เลยนะคะ มารอบนี้แบบสร้างใหม่เยอะมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีสร้างศาลานะคะ สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะคะ นี่ชื่อศาลา เป็นการสร้างที่แบบ สวยอลังมากๆนะคะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้หรือเปล่า หรือว่าแบบเป็นวัสดุเลียนแบบไม้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูกันใกล้ๆแต่ว่าแบบใหญ่อลังการมาก ตรงนี้เป็นศาลายาใจคนบุญนะคะ เป็นแหล่งที่ เป็นจุดที่ให้ คนที่มานะคะ มาร่วมทำบุญ เนาะสูงใช้ได้ค่ะ เดินคือมีเหนื่อย ขอโทษนะคะ ยืนรอทำบุญหรือเหนื่อยกันคะ <laughs> เหนื่อยนะคะ ดูสหายสายบุญนะคะ เหนื่อยกัน ฝั่งนี้ <laughs> อันนี้คือบันไดบุญนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปทำบุญกัน
บาทนะคะ แล้วก็
นี่ก็เป็นจุด อีกจุดหนึ่งนะคะ สามารถมา สักการะมาทำบุญได้เลย สวยงามมาก ตอนนั้นที่มาเนาะยังมีแค่หิน แกะสลักทางนี้ใช่ไหมคะ เนาะมีแค่หินแกะสลักแต่ก็ยังแกะไม่เสร็จนะคะ ก็จะมีแบบ ฝั่งที่เห็นเป็นรูปครุฑอยู่ตอนนี้ณวันที่มาตอนนั้นนะคะ ยังเป็นหินธรรมดาอยู่เลยเนาะ คือแบบพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ศาลาฝั่งนี้นะคะ ก็มีให้สักการะสำหรับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระองค์ดำ พระสุพรรณกัลยานะคะนี่ ก็จะมีตรงนี้ อยู่ในศาลาร่มเย็นเป็นสุขตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ ตรงลานหินแกะสลักนะคะ ก็จะมีทางลงไปลานพญานาคนะคะ มีจุดแลกเหรียญโยนเสี่ยงทานลงบาตรนะคะ ตรงนี้จะแลกเหรียญ แต่ละจุดนะคะก็มีมาตรการในเรื่องของป้องกันโควิด -19 นะคะมีจุดป้องกันมีจุดล้างมือนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนี่อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ สามารถใส่รองเท้าขึ้นไปได้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน พอขึ้นมาด้านบนนะคะ เราก็จะเห็น ในส่วนของ เป็นพระพุทธรูปนะคะ นี่สวยงามมากจริงๆ สวยมากนะคะ นี่อันนี้ก็ เป็นโยนเหรียญเสี่ยงทายนะคะของ ผู้ที่มาสักการะนะคะ ในบาทเนาะก็จะมีเสี่ยงทายถูกหวยนะคะ ความรักตำแหน่งความสุขนะคะ หายโรคแล้วก็ ด้านนู่นนะคะสุดๆนู่นก็คือรวยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้อะไร รวยค่ะ สุขค่ะ ออกไหม
ออก
เด้งออกแล้ว เดี๋ยวเลื่อนตำแหน่งจะได้เลื่อนไหมนะคะ โอ้ยพลาดค่ะ อีกรอบอีกรอบอีกรอบ โอ้พลาดอีกรอบอีกรอบอีกรอบ โอ้ไม่ได้เลื่อนละ ความรักความรัก อ้าวความรัก ก็ใครที่สนใจนะคะ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มาได้ตรงนี้นะคะ ตรงจุดเสี่ยงทายจะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะทำออกมาเป็นรูปรอยพระพุทธบาท ในการโยนเหรียญเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะคะ ก็จะมีคำเตือนไว้นะคะ ติดไว้ว่าห้ามโยนหินลงรอยพระพุทธบาทนะคะ อันนี้ก็ ใครที่มาก็ ช่วยทำตามกฎกันนิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตอนนั้นที่มานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหินแกะสลักก็จะมี พระเกจิดังๆนะคะ ในแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีท่านไหนบ้าง เกจิท่านแรกนะคะ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่อ่านไม่ออกเทพอุดรนะคะ เทพโลกอุดรนะคะ อันนี้คือเกจิท่านแรก ถัดมาจากหลวงปู่ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็น เกจิท่านที่สองนะคะ ถัดจากหลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะเป็นเกจิท่านที่สามนะคะ ก็จะเป็น สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีนะคะ ต่อมาเกจิท่านที่สี่นะคะ ก็คือในส่วนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะนี่เกจิหลวงปู่ ถัดจากหลวงปู่มั่นนะคะ เกจิท่านต่อมาก็คือครูบาศรีวิชัยนะคะ นี่ตรงนี้มุมนี้เห็นชัดนะคะ ต่อจากหลวงปู่มั่นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหลวงปู่สุขนะคะ เกจิ อีกท่านหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดจากหลวงปู่สุขนะคะ ก็จะมีเกจิ รูปปั้นเกจิอาจารย์ดังนะคะ อีกประมาณ3ท่านนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนึง ถ้าหามุมถ่ายได้ จากมุมฝั่งนี้นะคะ ถ้ามองลงไปก็จะเห็นจุดที่เป็นหินแกะสลักอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ซุ้มต่างๆนะคะ สามารถเดินได้นะคะ เดินไปดูความสวยงามของแต่ละจุดได้ วันนี้มาวันอาทิตย์นะคะ ก็คนไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ สามารถเดินดูแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศอันสวยงามนะคะ พร้อมกับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เคารพบูชาได้เลยนะคะ บรรยากาศดีจริงๆ อันนี้ก็ ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือตรงที่เราไปโยนเหรียญเมื่อกี้นะคะ ด้านล่างเนาะมันพอเราลงมามันก็จะมีแบบทางเดินนะคะ ไปอีกจุดหนึ่งเนาะ รายละเอียดเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็สวยทุกจุดเลย นี่หลวงปู่อะไร อันนี้เกจิอีกหนึ่งท่านนะคะ เมื่อกี้ที่เราเก็บไม่ครบนะคะ
หลวงปู
เดี๋ยว่นะ
ที่
หลวงปู่ทีเหรอ
หลวงปู่ทิมหรือปู่
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นหลวงปู่เงินนะคะ แล้วก็หลวงปู่ที ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ แล้วก็เกจิท่านสุดท้ายนะคะ ก็คือหลวงปู่ฟั่นนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ ก็เก็บได้เกือบครบทุกเกจิแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้นะคะ นี่อันนี้ที่เมื่อกี้ที่บอกว่า เป็นหินแกะสลักนะคะ ที่เราถ่ายลงมาจากด้านบนเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ รอบหินแกะสลักก็จะเป็น พญานาค พญานาคใช่ไหมพ่อ พญานาคเนาะ ส่วนตรงนี้คือส่วนหางของพญานาคนะคะ แล้วก็ไล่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 มาลำตัวของพญานาคนี่ ไปถึงตรงนู้นนะคะ ที่เรายืนถ่ายรูปที่มีพระพุทธรูปอยู่ ก็คือเป็นส่วนหัวของพญานาคนั่นเองนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดนะคะ ไปจุดฝั่งนู้น เราไปฝั่งนู้นกันก่อนไหม นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน สวยงามมากๆนะคะ อันนี้แล้วก็จะมีน้ำตกนะคะ น้ำตกสวยมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นถ้าเราเดินขึ้นจากตรงนั้นนะคะ ก็สามารถเดินไปฝั่งนู้นได้เนาะ อันนี้ layout ของการเดิน เรายังไม่เคยเดินมาฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีจุดแบบนี้นะคะ เหมือนเรามาแบบ คาเฟ่สักที่หนึ่งนะคะ สวยมาก มีร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น ทางนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบชื่อสวรรค์แต่ละที่นะคะ อันนี้ยามานะคะ เมื่อกี้ที่เราลงมาไม่รู้ชื่อว่าอะไรลืมละนะคะ แต่ว่าแต่ละที่นี่คือแบบ สวยมากนะคะ แต่งสวยมาก ต้นไม้ก็สวย ไม่อยากคิดถึงทุนการ แต่งนะคะ การตกแต่งน่าจะมหาศาลเลยแหละ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบ วิวที่เห็น จากมุมมองที่อยู่แต่ละจุดนะคะ อ๋อ ตรงนี้คือทางลงไป พญาเต่านะคะ เป็นจุดที่ ไหว้สักการะอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวรรค์อีกชั้นหนึ่ง จาตุมหาราชิกานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มาไหว้นะคะ ในส่วนของพญาเต่า พญาเต่า อันนี้คืออยู่ด้านหลังเศียรพระพุทธรูปที่เราไหว้ด้านบนใช่ไหมพ่อ นี่พญาเต่าตรงนี้นะคะ ไม่เห็นค่ะ นี่ ก็ตรงนี้คือพญาเต่าภูผาแด่นนะคะ มหาโพธิสัตว์เนาะ
ค่ะขอเชิญนะคะร่วมทำบุญค่ะบูชาฝ้ายมงคลนะคะสวดอายุยืนนะคะชุดละ20 บาทค่ะพร้อมธูปค่ะ ไหว้พระ
อันนี้ก็มุมนะคะที่อยู่ตรงจุดไหว้พญาเต่าเนาะก็จะเป็นมุมให้สามารถแบบถ่ายรูปได้นะคะ เดินชมได้นะคะ ก็จะสวยมาก ตรงนี้เป็นสวรรค์อีกชั้นหนึ่งที่เรียกกันว่าดาวดึงส์นั่นเองนะคะ นี่ มีชื่อติดไว้นะคะว่าดาวดึงส์นะคะ สวยจริงๆ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวบรรยากาศน่าจะเข้ามากๆนะคะ เพราะว่าจะเย็นๆนะคะ แต่อันนี้ก็จะร้อนนิดๆนะคะ สวยมาก
นะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมา ไหว้พญาเต่ากันนะคะ อันนี้ได้ในเรื่องของแบบอายุยืนใช่ไหมคะ
ค่ะโชคลาภด้วยค่ะ
ค่ะ ได้โชคลาภด้วย ตัวนี้ฝ้ายตัวนี้เอาไปผูกตรงไหนคะ
ค่ะนำฝ้ายมงคลนะคะออกจากถุงก่อนสวมใส่ศีรษะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอาด้ายสายสิญจน์นะคะที่โยงลงมาเห็นไหมคะเส้นไหนก็ได้
ค่ะ
ค่ะเอามาแปะใส่กันกับฝ้ายมงคลแล้วก็สวดนะคะเป็นคาถาอายุยืนค่ะแล้วนำกลับบ้านค่ะติดรถติดกระเป๋าได้นะคะฝ้ายมงคลนะกันค่ะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยื่นสวดได้เลยนะคะไม่ต้องถอดรองเท้านะคะยื่นสวดได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ นี่เราก็จะได้ในส่วนของธูปนะคะ3ดอกแล้วก็มีสายสิญจน์เนาะแล้วก็มีแผ่นคาถานะคะเบื้องต้นเราก่อนเราจะไปไหว้พญาเต่าเนี่ยเราจะมีการแกะสายสิญจน์ตรงนี้นะคะออกจากถุง นี่ใส่ไว้ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสายสิญจน์เนี่ยคล้องในหัวนะคะแล้วก็เอาสายยาวๆตรงนี้นะคะที่ร้อยมาเนี่ยมาเกี่ยวไว้นะคะแล้วก็สวดตามบทสวดให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่เราจะไปไหว้ไปสวดกันเดี๋ยวเราจุดธูปก่อนนะคะ หลังจากสักการะพญาเต่าแล้วนะคะ เขาบอกว่าเคล็ดลับหยอดเหรียญแล้วก็กระซิบข้างหูพญาเต่านะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสิ่งของอันนี้ก็คือเหรียญที่เราจะแลกเปลี่ยนกับพญาเต่านะคะเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเดี๋ยวเรามาขอพญาเต่ากัน หยอด 5 บาทขอ
เสร็จแล้วนะคะ
5 ล้านค่ะ
บริจาคได้นะคะคุณลูกบริจาคได้นะคะ คุณลูก
อันนี้ขาลงแล้วนะคะกำลังกลับลงไปแล้ว กลับก่อน <laughs> ลงมาถึง ด้านล่างแล้วนะคะด้วยความปลอดภัย โอ้กำลัง ถึงแล้ว ถึงจุดจอดรถที่เรามาตอนแรกนะคะ สั่นสะเทือนใช้ได้ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว จบทริปโดยสวัสดิภาพ บ๊ายบาย